ทีนี้กลับไปดูช่วงท้ายการประชุมบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีสอง สองคนที่ขึ้นมาพูดด้วยนะคะ คือคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊ง แต่คุณอุ๊งอิ๊งติดโควิดไปก็เป็นคุณเศรษฐาคนเดียวนะคะ คุณเศรษฐายังพูดแซวๆด้วยนะ บอกว่าเอ๊ะคุณอุ๊งอิ๊งไปมีดีลอะไรกับคุณพิธาหรือเปล่า เพราะว่าติดโควิดพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้แซวนะคะ ทีนี้คุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมสัมมนาบอกว่าวันนี้เป็นการพบปะกับสสเป็นครั้งแรกก็ขอแสดงความยินดีกับสสทุกท่านที่ได้รับการเลือกตั้งด้วยนะคะ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเสียงของสสส่วนใหญ่อยากให้ตำแหน่งประธานสภาอยู่กับเพื่อไทย คุณเศรษฐาบอกว่าขอไปฟังความคิดเห็นก่อนนะ ว่าหลักการคิดเนี่ยคืออะไรบ้าง อันนั้นเป็นข้อสรุป นักข่าวถามว่าจำเป็นไหมที่นายกและประธานสภาจะต้องมาจากพรรคเดียวกัน คุณเศรษฐาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยนะ และหัวใจของพรรคเพื่อไทยก็คือประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเสียงทุกเสียงมีความสำคัญ สสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน และผู้ใหญ่ในพรรคหลายคนก็ต้องให้เกียรติกันและกันด้วยส่วนกรณีที่มีข่าวว่าคนจากพรรคอื่นจะเสนอคนของพรรคเพื่อไทยนั่งเก้าอี้ประธานสภาเรื่องนี้คุณเศรษฐาบอกเลยส่วนตัวนะส่วนตัว <laughs> ผมว่าเลอะเทอะก็พูดเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ครับนะฮะ
อ่ะลองฟังเสียงสั้นๆหน่อยค่ะ
ในส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นผมเป็นหนึ่งใน ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็หัวใจของพรรคเพื่อไทยคือประชาธิปไตยนะครับการที่มี การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย เสียงของทุกๆเสียงเนี่ยเป็นเสียงสำคัญ นะครับเรามีสสอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนใช่ไหมครับนอกเหนือจากนั้นก็มีผู้ใหญ่ในพรรคหลายท่าน ซึ่งเราต้องให้เกียรตินะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่เรามีการสัมมนาพรรคเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่สสทุกท่าน น่าจะมีโอกาสได้ พูดคุยแสดงความคิดเห็นของตัวเองผมว่าการแข่งขันจบสิ้นไปแล้วนะครับเราจะยกให้ไม่ยกให้นั้นเป็นเรื่องรองนะครับวันนี้เนี่ย ภารกิจใหญ่สำคัญมากกว่าก็คือต้องตั้งรัฐบาลให้ได้จากฝ่ายประชาธิปไตยพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกันให้ได้ต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด
เพราะมันมีข่าวจากคนพรรคอื่นจะมาเสนอชื่อคนพรรคเพื่อไทยเป็นชิงตำแหน่งประธานสภาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในความเป็นส่วนตัวผมว่าเลอะเทอะฮะ
ใช่ไหมก็สมกับเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับท่านนับย้อนกลับไปตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ยก็ยี่สิบสองปีเพราะฉะนั้นความเขี้ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงน้อยกว่าสิบที่นั่งแต่จะเอาสิบสี่บวกหนึ่งเหมือนกันอ่ะก็คุณได้สิบสี่รัฐมนตรีบวกนายกรัฐมนตรีไปแล้วงั้นก็ให้สิบสี่รัฐมนตรีของเราบวกประธานสภาประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติแล้วกันถ้าสุดท้ายมันตกลงกันไม่ได้ก็ฟรีโหวตกันไปเลยแล้วเดี๋ยวไปว่ากันหน้างานว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้นี่โอ้โหถ้ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆนะสนุกมากแสดงว่ารอบนี้เลือกคำว่าเอกสิทธิ์เหนือเอกภาพ
ค่ะ ก็ต้องไปรอดูในวันโหวตนี่แหละที่คาดการณ์นะคะว่าเปิดสภาน่าจะเป็นวันที่หกกรกฎาคมโหวตประธานสภาน่าจะเป็นสิบสามกรกฎาคมไหมแต่ต้องถามใจคุณผู้ชมด้วยว่าเบื่อหรือยังเรื่องของเก้าอี้ประธานสภานะคะเพราะว่านี่เป็นรอบที่สองแล้วนะที่กลายมาเป็นประเด็นร้อนแรงนะคะแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะว่าเก้าอี้ประธานสภานะคะมีผลมากแล้วก็เป็นด่านแรกนะคะที่เป็นเดิมพันกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเบรกแรกเราว่ากันประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าเราต่อยอดพูดคุยกับอาจารย์สติธรวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าเก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายแล้วนะคะควรจะเปิด ฟรีโหวตไหมหรือเป็นมติพรรคแล้วถ้าเปิดฟรีโหวตบางคนบอกว่ามันถึงขั้นความสัมพันธ์เพื่อไทยก้าวไกลแตกหักเลยนะแล้วถ้าแตกหักการจัดตั้งรัฐบาลใน step ต่อไปเอาจะไปยังไงกันต่อเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ